สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเครื่องขุด Bitcoin อีกแล้วนะครับ วันนี้เครื่องขุด Bitcoin ของเราจะเป็นเครื่องไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าเครื่อง iPollo นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขุด Bitcoin ที่เรียกว่าราคาคุ้มค่าที่สุดนะครับ ให้แรงขุดถึง หกสิบ เทราแฮชนะครับเอ่อตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่หมื่นกว่าๆนะครับ ไม่ถึง สองหมื่น นะฮะ ซึ่งมันคุ้มค่ามากกับแรงขุดที่ให้มา หกสิบ เทราแฮชนะครับ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราบอกราคากันตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับ ว่าข้างใน iPollo บี หนึ่ง แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ นี่ เดี๋ยวเรากรีดกล่องด้านบนนะครับ บี หนึ่ง แอล นะครับ ก็เป็นเครื่องจากแบรนด์ iPollo นะครับ ซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่ทำขุด อี ที เอช อี ที ซี ที่เคยเอ่อขายดีในอดีตนะครับ ก็หันมาทำเครื่องขุด Bitcoin บ้างนะครับ แต่อาจจะทำแรงขุดได้ไม่เยอะมากนะครับ ตัวนี้แต่ว่าทำราคาออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะกินไฟประมาณ สามพัน วัตต์นะครับ เปิดออกมานะครับ กล่องด้านบนก็จะมีโฟมกันกระแทกนะครับ ตัวนี้ โฟมหนาเลยนะ โอ้โห โฟมแบบสูงมากนะครับ นี่นะฮะแล้วก็คู่มือของ iPollo นะครับ ตัวนี้นะ คู่มือ iPollo นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีคู่มือก็คือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วถ้าเชื่อจะดูคู่มือนะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง จะมีอีกอันนึงก็ให้สายไฟมานะครับ แต่ว่าสายไฟตัวนี้มันเป็นหัวจีนนะครับ แต่เราซื้อกับร้านเราแถมสายไฟหัวไทยให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า โอเค ตัวเครื่องนะครับ อ่ะ จะอยู่ข้างในแบบนี้นะครับ เอ่อ ของแบรนด์ iPollo ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ห่อตัวถุงมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ใครซื้อไป โอ๊ย ไม่มีถุงห่อนะครับ ไม่ใช่มือสองนะครับ มือหนึ่งนะ แต่เขาไม่ได้ห่อถุงนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ อ่า งั้นไม่ต้องห่วงเรื่องของรอยนะครับ มีเป็นปกตินะครับ เนี่ย มันจะมีบ้างนะครับ iPollo นะ ตัวนี้ iPollo บี หนึ่ง แอล นะครับ การแพ็คนะครับ อาจจะไม่เรียบร้อยมากนะครับ ตัวเครื่องนี้นะ เนี่ยมันก็เป็น Power iPollo เหมือนกัน ใช้ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสี่จุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็ สิบสอง โวลต์จ่าย control นะ ตัวนี้ ตัวเครื่องก็จะมีพัดลมด้านหน้านะครับ สี่ตัวนะครับ พัดลมเครื่องสองนะครับ พัดลม power สอง นะครับ ไฟใช้แบบตัวของหัว ซี เก้า ซี สิบเก้า นะครับ อ่า สวิตช์ปิดเปิด power นะครับ อันนี้มีให้ พัดลม power แบบเล็กนะครับ เสียงดังหน่อยนะครับ สองตัว ด้านหลังนะครับ พัดลม เอ วี ซี นะครับ สองตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ power นะครับ มีการติดวอยมานะครับ ก็จะแกะไม่ได้นะ แต่รู้สึกตัวนี้จะไม่มีประกันนะครับ แกะได้นะ สามารถแกะซ่อมได้ตาม ตามการใช้งานนะครับ ถ้าช่วง Bitcoin Peak นะครับ ตัวแรงขุด หกสิบ เทราแฮชนะครับ สามารถทำราคานะครับ ไปได้ถึงหลักแสนเลยนะครับ ก็คือแสนกว่าบาทนะครับ ก็คือขึ้นไปคูณ สิบ เท่านะครับ นะ ก็คือถือว่าดีมากๆนะครับ พีคคือตอนไหนนะ ก็คือ Bitcoin ประมาณ สองล้านนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณล้าน ประมาณเกือบๆล้านนะครับ สองล้านขึ้นสองเท่า ทำไมมันถึงทำราคาสูงขึ้นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราคำนวณให้ดูกันนะฮะ ตัวนี้ บี หนึ่ง แอล นะครับ มันขุดติดลบอยู่นะครับ รายได้ติดลบอยู่ กำลังไฟ สามพัน วัตต์ หกสิบ เทราแฮชนะฮะ เจ็ดสิบห้า เดซิเบล นะครับ ติดลบ สาม ดอลลาร์ ก็คือต่อเดือนนะครับ อ่า ตอนนี้มันคือ ร้อยสี่สิบแปด ร้อยสี่สิบแปดจุดหกสอง ดอลลาร์นะครับ คูณด้วย สามสิบสาม นะครับ สามห้าสามห้า นะครับ ห้าพันสองร้อย ต่อเดือนนะ ถ้าเกิด ตอนนี้นะ ราคาหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นไปแตะ สอง ล้านใหม่ ขึ้นประมาณ สองจุดห้า เท่า รายได้ของเขาจะคูณ สองจุดห้า นะครับ จะทำให้อยู่ที่เดือนละ หมื่นสามพัน นะครับ หักค่าไฟ เก้าพัน นะครับ ก็จะเหลือ อ่ะต้องคูณ สองจุดห้า ด้วย จะเหลือ สี่พัน ต่อเดือนนะครับ ถ้าเครื่องละ หมื่นสองพัน เหมือนเดิม หรือ หมื่นแปดพัน เหมือนเดิมนะครับ มันคือการคืนทุนภายใน สี่ เดือน ใครก็ซื้อนะครับ บอกเลยนะ และ Bitcoin อาจจะขึ้นมากกว่า สอง ล้านด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิด ขึ้นไป รายได้เท่านี้นะครับ อ่า ขึ้นไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ เท่านะครับ ถ้า Bitcoin ขึ้น สิบ เท่า รายได้เขาจะ สี่หมื่น ต่อเดือนนะครับ คือถ้า สี่หมื่น ต่อเดือนเนี่ย มัน เอ่อ ราคาเครื่องเนี่ย สี่แสน แน่นอนนะครับ อ่า ประมาณนั้น แต่ อันนี้ผมคิดแค่ จริงๆคิดง่ายๆนะครับ ราคาเครื่องนะครับ มันก็คือ อ่า หนึ่งปีคืนทุนนะครับ คือราคาเครื่อง ในตอนนั้นนะครับ หรือคูณสิบไปนะ แสนกว่าก็น่าจะ อ่า บิตคอยน์ขึ้นแค่ประมาณสักสามเท่าก็ แสนกว่าบาทนะฮะ อ่ะ สี่เท่าแล้วกัน ประมาณสี่เท่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้า iPollo นะฮะ ที่คนซื้อไม่คุ้มค่าไฟซื้อไปทำไมนะครับ อันนี้ก็คือคำตอบ เรามีโอกาสกลับมาคุ้มค่าไฟได้นะฮะ อันนี้นะครับ โฟมด้านในนะครับ แล้วก็ตัวคุมเครื่องนะ ประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าเราเทสให้ดูกันกับวัดไฟแล้วก็วัด เสียงให้ดูนะครับ อ่า อธิบายปุ่มของ iPollo ก่อนมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ สายแลนนะครับ เขียนว่า อี ที เอช นะครับ แล้วก็ช่อง ที เอฟ card ก็ไว้สำหรับลงเฟิร์มแวร์ผ่าน เอส ดี card นะครับ ปุ่ม ไอ พี report นะครับ ไว้สำหรับแจ้ง ไอ พี ขึ้นไปบนโปรแกรม โปรแกรมก็ชื่อ ไอ พี report เหมือนกันเลยนะ แล้วก็ปุ่ม reset นะครับ ใช้ปากกาจิ้มนะครับ ก็คือ เป็นการ reset เครื่องเป็นค่าโรงงานนะครับ ไฟสีเขียวกับสีแดงเขียนว่า fault กับ normal นะครับ สีแดงก็คือ ไฟทำที่แสดงว่าเครื่องมีปัญหา นะครับ สีเขียวก็ ไฟว่าเครื่องปกตินะครับ ถ้าขึ้นพร้อมกันก็เครื่องค้างนะฮะ แค่นั้นเลยนะครับ ใช้งานไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูหรือว่าไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับ ก็ มีรีวิวอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ หน้าตาเครื่องก็จะประมาณนี้นะ iPollo นะครับ บี หนึ่ง แอล นะครับ ทำแรงขุดได้ หกสิบ เทราแฮช นะ การใช้งานง่ายนะ มันเปิดผ่านเบราว์เซอร์ได้เลย นะ เสียบที่บ้านเสร็จแล้วก็ ใช้ ไอ พี Report หรือใช้ Advanced ไอ พี Scanner นะครับ ถ้าซื้อที่ร้านเราเราก็มีบริการเซตให้ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับ ขุดได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับ การดูแลนะครับ ระวังฝุ่น ความร้อน ความชื้นนะครับ ที่มันไม่ชอบนะครับ ถ้าดูแลตรงนั้นดีๆนะครับ เครื่องจะอยู่ยาวๆนะแต่ถ้าดูแลไม่ดี เครื่องก็มีปัญหาบ่อยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ ที่เราไม่ได้ ประกันแบบมี Service Charge เพราะว่าอะไรนะฮะ เพราะว่า บางคนนะครับ ขุดแบบสมบุกสมบันเลยนะครับ จริงๆมันอยู่นอกเหนือประกัน เราก็เลยต้องใส่ Service Charge เข้าไป นะครับ แล้วก็ส่วนมากปัญหาที่เสียมันเกิดจาก การดูแลสภาพเครื่องที่มันไม่ดีนะครับ ถ้าดูแลดีเนี่ย ยังไงก็อยู่เกิน หก เดือนอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ วันนี้เราก็เราประกันของเอ่อตัวเครื่องวัน หก เดือนนะ แต่ว่าบางเอ่อสอบถามก่อน บางรุ่นก็ปีหนึ่ง บางรุ่นก็ หก เดือน บางรุ่นไม่มีประกันนะครับ อ่ะเวลาไปเพียงนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ประกันร้านให้ เจ็ด วันนะครับ ประกันโรงงานนะ หก เดือน แล้วใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก็เจ้าตัวเครื่องขุด Bitcoin ที่คุ้มที่สุดนะครับ iPollo บี หนึ่ง แอล สวัสดีครับ